สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีวิธีการมีข้อมูลดีๆมาฝากนะครับเช่นเคย วันนี้ผมมีวิธีการปิดกั้นข้อมูลของตัวเองใน Facebook ปิดเบอร์โทรของตัวเองใน Facebook มาฝาก เพราะทุกวันนี้ก็มิจฉาชีพเยอะเนาะมิจฉาชีพเยอะเราไม่รู้ว่าใครเป็นมิจฉาชีพบ้างเนี่ย เราก็ต้องป้องกันตัวเราใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำทุกวิธีการที่จะป้องกันตัวเราในโลก โซเชียลเนาะโลกออนไลน์โลกโซเชียล เรา ลองดูครับว่า เราจะปิดกั้นเบอร์โทรเราจากมิจฉาชีพ คือให้มันเป็นส่วนตัวนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นส่วนตัวของตัวเราเนาะ ถึงเราจะเล่นคลิปเรียวถึงเราจะเล่น โลกโซเชียลถึงเราจะ เล่นพวกนี้ก็จริงแต่เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันตัวเรานะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็รีบเข้าไปปิดด่วนเลยนะครับถ้าเห็นคลิปนี้ ป้องกันครับผมป้องกันข้อมูลจากมิจฉาชีพป้องกันข้อมูลจากบุคคลที่ไม่หวังดีกับตัวเรา มาดูกันเลยครับ ผมจะพาไปทำเข้าไปที่ Facebook นะครับเข้าไปที่ Facebook เข้ามาที่หน้า Facebook แล้วก็ไปจุด3จุดนี่นะจุด3จุดข้างบนเนี้ย เข้าไปเลย แล้วก็เข้าไปที่ฟันเฟือง เข้ามาที่ฟันเฟืองนะเข้ามาที่ฟันเฟือง ปึ๊บ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปหาคำว่า การตรวจสอบ ความเป็นส่วนตัวนะ ที่ใส่กุญแจอยู่นี่นะ การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะเพื่อนๆตรงนี้นะการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวกดเข้าไปเลย ปึ๊บ กดเข้ามา พอกดเข้ามาปึ๊บ มันจะมาตรงเนี้ย มาตรงหน้านี้ แล้วก็มันตรงนี้นะ คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้นี่นะ คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้นะ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย เพื่อนๆก็ กดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปเลยแต่บางส่วนมันจะมีข้อมูลผมจะปิดข้อมูลนะบางส่วนจะมีข้อมูลของผมคือมันจะมีเบอร์โทรผมมาแหละผมจะพูดเอา ผมก็เลยจะปิดไว้ไม่ให้เห็นแต่ก็จะทำให้ดูอยู่ สมมติเนาะ ผมก็จะแค่โยกย้ายโทรศัพท์ออกนิดหนึ่งแล้วก็ให้ดู แต่ผมบอกนะว่าให้กดเข้าไปเลยนะ กดตรงเนี้ยคนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์เนี่ย ปึ๊บ พอกดตรงนั้นปุ๊บมันจะมาตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ยกดตรงเมื่อกี้เนี่ยมันจะมาตรงหน้านี้ จะมาตรงหน้านี้แล้วก็เพื่อนๆก็ กด ดำเนินการต่อนะกดดำเนินการต่อนะ ดำเนินการต่อเลยดำเนินการต่อนะ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะผมโยกย้ายแป๊บเดียว แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมขอปิดกั้นเบอร์โทรตัวเองแป๊บหนึ่ง นี่นะ นี่นะ เห็นไหม มันจะมาหน้านี้นะกดหน้าเมื่อกี้เสร็จปุ๊บมันจะมาหน้านี้ เห็นไหม ตรงที่ผมปิดกั้นไว้หมายเลขโทรศัพท์เห็นไหม หมายเลขโทรศัพท์นะ เรา เนี่ยนะ ตรงเนี้ย เราก็ กดเป็นว่าปึ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นมาบอกว่า สาธารณะเพื่อนเฉพาะฉัน เพื่อนๆ ให้ติ๊กคำว่าเฉพาะฉันนะ ให้ติ๊กคำว่าเฉพาะฉัน ให้ติ๊กคำว่าเฉพาะฉันอย่างนี้นะ ก็คือเดี๋ยวผมขออันนี้แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ตรง ที่ปิดกั้นเมื่อกี้เนี่ย มันจะมีข้อมูลอยู่ข้างล่างนี่ด้วยนะเพื่อนๆขยับขึ้น ขยับขึ้นขยับขึ้นนะ ก็คือเพื่อนๆไม่อยากให้เขาเห็นตรงไหนเพื่อนๆก็เฉพาะฉันเฉพาะฉันไว้นะ เห็นไหม เฉพาะฉันเฉพาะฉันไว้ก็คือเพื่อนๆไม่อยากให้เขาเห็นตรงไหนเพื่อนๆก็ เฉพาะฉันไว้ก็พิจารณาเอานะพิจารณาเอา เพราะว่าผมก็ได้แค่ มาชี้แนะเนาะ พิจารณาเอาครับแล้วก็เพื่อนๆก็กดถัดไปนะกดถัดไป ปึ๊บ กดถัดไปนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะ อันเมื่อกี้นะยังไม่ได้ขยับไปไหนนะ ก็กดถัดไปกดถัดมาปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ ถัดมาอีกครับเพื่อนๆ ถัดมาจนถึงอันที่3อ่ะถัดมา ถัดมา แล้วก็ ถัดไปจนสุดนั่นแหละครับถัดไปจนสุดนั่นแหละเห็นไหมมันก็จะบอกว่า คุณดำเนินการ ครบหมดแล้ว มันก็บอกก็จะเพื่อนๆก็ตรงเนี้ยมันบอกว่า ตรวจสอบหัวข้ออื่นๆเพื่อนๆก็กดเลยครับ ฟึบมันก็จะกลับขึ้นมาเหมือนเดิมโอเคนะแล้วทีนี้ก็ออกไปเลยครับออกไปเลย โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ก็จบนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ผมมีคลิปดีๆผมก็จะมาลงให้ครับผม มีสิ่งไหนดีๆก็จะเอามาลงให้นะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้